เห็นในอินสตาแกรมของหลาย ๆ คนเนี่ยออกมาโพสต์ภาพคิงคองพาต้าเพื่อที่จะช่วยรณรงค์หาเงินมาระดมทุนเพื่อไถ่ชีวิตคิงคอง เหล่านี้ให้กลับสู่ธรรมชาติของเขา
กลับไม่ได้
นี่ต้องเมื่อกี้
กลับได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้คุณเห็นไหมสื่อต่างชาติ รายงานข่าวเรื่องนี้เลยนะ
รายงานข่าวไม่ใช่
ถูก
รายงานข่าวเลยว่าสัตว์แต่ละตัวนั้นเลี้ยงอย่างทารุณกรรมโน่นนี่นั่นคือต้องพูดตามตรงเราไม่เคยไป
สื่อไทยนะ
อ่ะเคยไปแต่
โอ้มันจริงเท็จ
แล้ว
ถ้าไป
แค่ไหนอะวู้ดดี้
หลังๆไม่เคยไปแต่สมัยก่อนไปสมัยก่อน
เออ
ปาต้าปาต้า
แต่หลังๆตั้งแต่คน มีกระแสเมื่อหลายปีที่ผ่านมาโอ้ยดูแลไม่ดีแล้ว
คือเอาง่ายๆ
ปาต้าน่ะ
เราขอย้อนกลับไปได้ไหมฮะ
อ่ะได้
อ่าอ่า
คิงคองตัวแรกๆเนี่ยนะฮะมาอยู่ที่พาต้าเนี่ยประมาณปี
ครับ
อ่า
2526 นะฮะนี่ก็30
อืม
ปีแล้วนะฮะคิงคองถูกซื้อมาอยู่ที่สวนสัตว์พาต้าในราคาตัวละนะฮะ 25-30 ล้านบาท
โ
โอ้ไม่
โอ
หแพ้งนะ
โอ้ไม่ธรรมดาเออ
หลายคนคิดว่าถ้าระดมเงินกันเยอะๆมาเป็นค่าไถ่เนี่ยสัก 50-100 ล้านบาท คงจะช่วยได้บ้างไหมฮะ
โหเยอะเหมือนกันเนาะ
แล้วไทยแล้วไปอยู่ไหนอ่ะ
ถ่ายแล้วไปอยู่ไหนอะ
ก็ต้องไปอยู่สวนสัตว์เพราะเขาไม่สามารถอยู่ในชีวิตปกติได้
อืม
แค่ทางสวนสัตว์จะออกมายืนยันเสมอว่าคิงคองไม่ได้ซึมเศร้าแต่ลักษณะของมันเป็นอย่างนั้น
อ่า
เขาชินกับสถานที่นั้นแล้วนะแล้วเขาเลี้ยงยังไงเขาเลี้ยงกักเขาป่ะ
หรือยังไง หรือยังไง
เขาเลี้ยงกักสิฮะต้องกักบริเวณสิกัก
กักไว้
แต่มันดูสู้ผอมนะคิงคอง
บริเวณ เอาง่ายๆเอาความจริงๆเลยไหมมันอยู่บนตึก มันอยู่บนตึกไปเปิดสวนสัตว์บนตึกถ้าสมมติตามหลักจริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
มันไม่มีธรรมชาติไม่มี
เอาสัตว์ไปอยู่
อืม
ธรรมชาติ
ในตึกเนี่ยเอาถ้าสมมติคุณคิดแบบว่าอ่ะพูดอย่างปากเสียๆอย่างเงี้ยมันไม่ถูกอยู่แล้ว
อืม
โอเคถ้าสมมติเอาสัตว์เนี่ยไปไว้ในอ่ะอย่างซาฟารีเวิลด์เขาจัดเป็นป่าเลยนี่
ไม่มีต้น
อืม
อย่างนั้นมัน
หมากราก
อืม
โอเค
ไม้เออ
ถูกต้องไหมฮะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยบางคนหลายๆคนบอกการไปไถ่คิงคองออกมาเนี่ย เขาก็ไม่สามารถกลับไปอยู่ในชีวิตปกติได้หรอก
ก็นี่ไงหมาตัวนั้นน่ะหมาตัวนั้นน่ะเลี้ยงอยู่ในบ้านแล้วไปปล่อยริมถนนสงสารมากเลยแล้วมี
คือไม่สามารถไปอยู่ในป่า
โอ้
ปลอกคอมันก็นั่งอยู่ก็โดนตัวนั้นกัดตัวนี้กัดอ่ะ
คือเขาคงไม่
โอ้ย
เช็คได้
สามารถที่ทำตัวเหมือนกับสัตว์ปกติได้คือ
ไม่ได้
ถูกเลี้ยงแบบ
เขาไม่ได้เออ
เขาเรียกว่าเสียคิงคองไปแล้วอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ใช่
จริงๆ
คือต้องบอกว่าและที่สำคัญนะคะคิงคองที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดในเมืองไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาไปปล่อยตามอุทยานแห่งชาติต่างๆ
ถูก ตาย
ตายแน่นอนแน่นอน
ตายอยู่แล้ว
คิดว่าถ้าปล่อยคิงคองพาต้าคืนสู่ป่าเขาจะมีความสุขกว่าอยู่ในกรงไหมพี่ตั๊ก
ไม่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 
ไม่
เอา
ไม่
ไม่
จริงๆเอาจริง
ไม่มีทาง
ไม่น่าเพราะเขาชินกับอย่างนั้นเขาคุ้นชินกับอย่างนั้น
ๆผมว่ายากแล้วล่ะ
เขาอยู่มา30 ปีนะ
เขาอยู่มาถามเดี๋ยวเขาผอมเพราะว่าถ้าเป็นตัวเดิมนะพี่ว่าเขาคงอายุมากขึ้น
อืม อืม
คนเวลาอายุมากขึ้นมันจะผอมพี่ยังผอมเลยอุ้ย
อืม
พูดจามอย่างนี้
คิงคองเนี่ยอายุถ้าสมมติไม่รู้นะเขาบอกว่าอายุมันไม่ได้ต่างจากคนเยอะนะฮะ
อืม
อายุมันเนี่ยสามารถอยู่ได้แก่ได้เท่านะฮะ
30-40 ได้ 30-40ได้50ได้เออ
จริงๆเขาบอกมันอยู่ได้นานพอสมควรเพราะฉะนั้นอีคิงคองตัวเนี้ยราคาจะไปไถ่เขาออกมา
เออ แล้วเขาบอกว่ามันเป็นแผลเป็นผดจริงว่ะ
มันก็ต้อง
ไม่รู้นะ
เขาบอกเพนกวินเป็นผด
มีอะไร
เป็นขี้เลื้อนเป็นอะไรเงี้
เพนกวิน
ไอ้ขี้
ยจริงหรือเปล่าไม่รู้
ที่
เอาขี้เลื้อนโทษที
โอ้
คุณเลี้ยงปลาคุณเลี้ยงปลาในบ่อมันยังเป็นโรคผิวหนังเลย
เป็นโรคผิวหนัง ไม่มันร้อนไง
อืม
แล้ว
มัน
อืม
อันเนี้ย
ร้อน
อืมใช่เมืองไทยร้อน
คิดดูไปเอานกมาจากเมืองนอกแล้วไปอยู่ตรงนั้นอ่ะจะเป็นยังไง
เอางี้ จะแค่บอกว่านี่คือประเด็นที่คนในโซเชียลมีเดียพูดถึงกันเยอะมาก
อืม
มาแชร์ให้คุณผู้ชมฟังและผมเชื่อ
อ่า
อยากจะรู้ว่าท่านผู้
ว่าแล้วแต่
ไม่ได้ว่าใคร
ชมคิดว่าควรจะทำยังไง
อ้าวอย่างนี้ SMS มาบอกเราแล้วกัน 4ตอง1997นะฮะตลอดทั้งรายการเราในเช้านี้เราจะได้ฟังข้อความ
เออไม่ได้ว่าใครอ่า
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากคนไทยอยากจะได้ยินที่สุด
จากคุณผู้ชม คือ
คือคำ พูดของผู้บริหาร
อืม
พาต้าเหมือนกัน
อ๋อไม่ได้พูดออกมาใช่ไหม
ว่าเขาควรจะพูดอะไรออกมาบ้างว่าคือเขาได้แต่พูดว่าคิงคองไม่ได้ซึมเศร้าทุกอย่างสุขภาพดีแต่ในขณะเดียวกันตั้งแต่เราเด็กจนโตเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยไปดูสวนสัตว์ไปดูเอ้ยพ่อแม่จะพาเราไปดูคิงคองที่พาต้าอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่วันนี้สภาวะการเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไง
แล้วเราอยากให้เขาทำไงอ่ะอยากให้เขาเอาต้นไม้ไปใส่เหรอหรือ
อืม
พี่แล้วเขาลงทุนไปแล้วตั้งหลายสิบล้านพี่ให้เขาทำยังไง
ไง เออนั่นน่ะที่เราพูด
เขาอาจจะแค่ต้องชี้แจงนะครับพี่
ต้องชี้แจงนะ
ตื่นมาคุย